นะครับ
ชนโอ้โหหนักมากเลยนะนี่สวัสดีครับวันนี้ก็เจอผม SOMCHAI ELE ครับวันนี้ได้ข่าวว่าคุณตา ขี่รถชนเสาไฟฟ้าครับ ตอนนี้ก็คุณตาไป โรง พยาบาลแล้วนะ ก็อาการก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับก็แต่คุณยาย อาการปวดหัว หนักครับปวดหัวหนัก แล้วก็คุณตาก็ ปาก บวมนิดหน่อยครับแล้ว ก็ไม่ไม่เป็นไรมากครับถือว่าไม่เป็นไรมากถือว่าโชคดีครับเดี๋ยวผมจะพาไป ดูรถคุณตาชนด้วยเสาไฟฟ้าครับ แต่ไม่รู้ตอนนี้รถจะอยู่ตรงไหนแล้วนะ ผมกลัวมันไปอยู่สภ.แล้วนะสภ.ก็คือ สถานีตำรวจครับ ไปครับผมจะพาไปดูกัน ผมอยากรู้เหมือนกันว่า รถจะเป็นเยอะไหม มันโอ้ใจสลดจริงๆครับตอนนี้ คือแบบ ไม่เคยเห็นแกแบบ เจ็บป่วยอะไรแบบนี้ครับคือชนไม่คิดว่าแกจะ ขี่รถชนเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็ ตอนแรกก็ พี่ออนโทรมาบอกว่า ซิด คุณตาขี่รถชนเสาไฟฟ้านะครับ ผมก็ตกใจผมก็เลยพูดเล่นนะเออ เขาก็ย้ำตอนแรกผมก็ไม่รับครับโทรมาเรื่อยๆทำไมเนี่ยผมก็ได้รับพอทีนี้ เพราะว่าตอนรถรถชนเสาไฟฟ้า ผมก็ตกใจครับบอกพี่นามบอกให้ไปหาแม่คือพี่อ้อนให้ไปบอกให้ไปหาแม่ บอกว่า แม่ก็ ถ้าดูคลิปจากคลิปที่แล้วก็คือแม่กำลังทำรั้วให้ควายกับ คุณตาอยู่นะครับผมก็เลย กำลังจะเอาหัวหาให้ควายเลย พอโทรมาบอกว่า เออคุณตารถสองเนี่ย คุณตาขี่รถชนเสาไฟฟ้า ผมตกใจอย่างแรงเลยครับผมก็นึกว่าคุณตาจะเป็นอะไรมากไหมแกจะ เจ็บหนักขนาดไหนแต่ ก็ถือว่าโชคดีของแกครับทางนี้ก็คือ เป็นบุญแกมากแกบุญทำบุญมาเยอะก็คือเจ็บไม่มากครับตอนนี้ก็ไปได้ได้ไปหาหมอแล้ว ผมก็จะพาไปดูรถนะผมนี่ก็ตกใจมากจริงครับ ไปครับผมจะพาไปดูครับ โอ้ยนอเจ็บแห้งมานอกอะ ไปนะครับ โอ้ผมรีบแล้ว ผมว่าตำรวจน่าจะเอารถไปแล้วนะผมดูทรงนี่ น่าจะได้เอารถออกตรงนั้นแล้วโอ้เสียงสูงไหม โอ้ ไปกับน้องดีกว่าครับ ไปครับรุ่น ไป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  เออเอาเอาระบบตัวไปอ่ะเนี่ย ตัววะ ขี่รถตัวไปเลย
เอาเปิดกุญแจไว้ที่หนังฮะ
พี่เดือดแล้ว เออเปิดไปให้ยังวะ
กิโลบิดก็ได้
มันสเตอร์สเตอร์เบิร์ดเดียว เราก็จะผ่านน้องไปด้วยครับ โอ้ ดูนะครับ แบบสภาพนี้แหละ อยากไปเห็นรถแกเป็นยังไงบ้าง หรือ เอฟ ซี ทุกคนอาจจะได้เห็นแล้วอภิสิงห์อาจจะถ่ายดูแล้วนะ แต่ก็ ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นได้ไงไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวคุณตาครับ แต่แกก็เป็นคนขี่รถแรงจริงครับ ขี่แบบโอ้โห
ยุ่งเลยวะ
โอ้โหจะไปดูนะครับ
ระดับอันนี้มันคิดไปแล้วนะ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ได้นี่
เดี๋ยวสายไป
นะครับ นี่ก็มาดู
ดู
สภาพรถของคุณตานะครับ
ชนโอ้โหหนักมากเลยนะนี่
คุณตาว่า
น่าจะขี่ประมาณ
อยู่เฉยๆมันก็ชนเลยนะครับ ผมก็เลยมาดู
สงสัยแกน่าจะวูบครับ วูบกลางอากาศ
ดูจากรอยขูดแล้วก็
โอ้โหหนักมากเลยนะ รถบุบยี่เข้าไปเลยครับ อันนี้ก็ไม่รู้ปักไว้ทำไมครับอันนี้ เปิดบอกเลยวะโอ้
จับอะแค่เด่น
มันซ่อมไงวะ นี่บ่ อ๋อ ถือว่าแรงเลยนะ ปูนบุบเข้าไปเลยครับนี่ ก็ ถือว่าหนักครับถือว่าหนัก ไฟแตก ดูทรงแล้วแกน่าจะไม่ขี่แล้วครับดูทรง บุบแห้งว่ะ นี่ครับร่องรอยครับร่องรอย ดูทรงน่าน่าจะขี่มาปาดเข้าใน ตามนี้ไม่งั้นก็ อาจจะชนแล้วก็ ไม่น่าจะไม่ใช่ครับน่าจะขี่มา ฝั่งนี้หรือเปล่า ไม่รู้ต้องรอถามแกครับแกขี่มายังไงไม่รู้ครับอันนี้แตกไปเลยครับอันนี้ แตกไปเลย เพราะว่าน่าจะชนเสานี่นะครับดูแล้วมิเตอร์มัน แต่ไม่รู้ชนฝั่งไหนนะ จัดครับสุดจัด แกขี่ไงวะเนี่ยโอ้นี่ร่องรอย โอ้ในส้นเต็มๆนะครับ มิเตอร์รุด ชนแรงครับ พ่ออีเหี้ยมเดียวครับ ชนเหตุอันนี้อยู่ ประมาณนี้ครับรถแกบุก ก็ว่า อยากให้แกเลิกขี่นะรถ แกแก่แล้วนะครับ
หนึ่งสี่
ซื้อเหล็กครับพี่
หนึ่งสี่นี่ กับ เฮือนหลังนี่ก็สองหนึ่ง
อืมเสือเลยครับเห็นเสือเลย
หนึ่งสี่กับสอง
หกตัวพอดีหกตัวพอดีแล้ววันแล้ววันที่หนึ่ง
เอาลงมาที่หนึ่ง
ครับครับ เป็นหนักนะ เป็นหนัก
ในเหตุการณ์
เสือว่าจะเอารถมาลากกับต้นนี้ไป
ครับต้องรอเพื่อนว่าเบิ่งเอา
คนเอาพ่อใหญ่ไปอ่ะเสือว่า
ตาแกบอกว่าแกขี่รถมาประมาณ หกสิบได้มั้งครับแล้วก็แกวูบ วูบแล้วก็ ตื่นอีกครั้งนึงครับอะไรครับ
อะไรอะไรครับ
เป็นอะไรครับ
ไปที่สิ
ก็
ครับกลับเลย
แกวูบ เพราะว่าแกวูบ วูบปุ๊บแล้วขี่รถมา ตามกระถางต้นไม้ แต่กระถางต้นไม้ตอนนั้นมีดินเยอะครับแสดงว่าแกน่าจะมามาประมาณหกสิบได้ครับ แล้วก็ขี่ไปตามต้น ดอกเข็มนั้นแล้วก็ ชนแบบ จึ๊กแบบ แต่ก็ถือว่าไม่แรงครับถือว่าสูงจึ๊กแบบแสดงว่ามันมี มันลด แรงต้านประมาณตรงนี้นะครับตรง กระถางต้นไม้ แต่ถ้าแกชนจริงๆผมว่าน่าจะเยอะกว่านี้จริงๆครับเพราะว่าแกมาแรงครับ ถ้ามีกระถางต้นไม้ช่วยนี่คือ โอ้ผมไม่อยากคิดเลยครับ นอ ก็ นั่นแหละครับ เสียดายเสียดาย แกไม่น่าเอแกน่าจะเหนื่อยครับเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับอันนี้แกครับ โดยสภาพตรงนั้นครับน่าจะไม่เป็นอะไรมาก
โสมานะโมงหนึ่ง
นี่สู้ ไปโรงพยาบาลแล้วครับไปโรงพยาบาลแล้ว
เพราะว่า
เฮ้ย โชว์ทะเบียน
อย่าว่าส้นเขาปลาเลยเถอะเว้ย
นอนดอกเกม
โอ้โห
อีเลยวันนั้น
ผมว่า <coughs> ซื้อครับซื้อซื้อเลยนี่ซื้อเลยไปออกไอ้แท้คนอื่นนี่ ไปออกอยู่แค่ครับ
อือเป็นมืออื่น
ฮะ
มืออื่นวันที่สิบห้า
แน่นอน ครับใครอยากซื้อก็ซื้อเลยครับอันนี้ ดูทรงแล้ว
ตอนนี้ตาก็ไป
เนื้อ
หาหมอนะครับ
ไม่มีอะไรมาก
รีบพาไปหาหมอแล้ว
ต้องรอดูแกกลับมาครับแล้วแกจะได้นอนโรงพยาบาลหรือเปล่า
ตอนนี้ผมก็มาถ่ายคลิป
นี่ก็ฝากติดตามกดไลค์ subscribe ช่อง SOMCHAI ELE ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูเสาไฟดีกว่า เสาไฟ
ไปเบิ่งลักเสาไฟบนนั้น
ไม่น่าเกิดเลยครับ สงสารแกครับแกแก่แล้ว ถ้าแกหนุ่มนี่ก็อาจจะไม่เป็นอะไรมากครับแต่แกแก่แล้วครับ สงสารคุณยายคุณยายเป็นหนักครับ สวัสดีครับ